ศตวรรษแล้ว ศตวรรษเล่า สามเหลี่ยมเบอร์มิวดายังคงเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันไม่รู้จบ เราได้ฟังเรื่องราวการหายสาบสูญอันน่าพิศวง ได้พิจารณาทฤษฎีต่างๆ ตั้งแต่หลักการทางวิทยาศาสตร์ ไปจนถึงจินตนาการที่หลุดโลก ทฤษฎีความผิดปกติของสนามแม่เหล็กโลก ชี้ว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นหนึ่งในสองสถานที่บนโลก อีกแห่งคือสามเหลี่ยมมังกรใกล้ญี่ปุ่น ที่เข็มทิศแม่เหล็กจะชี้ไปทางทิศเหนือจริง แทนที่จะเป็นทิศเหนือแม่เหล็ก ซึ่งอาจสร้างความสับสนให้กับนักเดินเรือและนักบินในอดีตได้ ทฤษฎี คลื่นยักษ์ Rogue Waves อธิบายว่า คลื่นที่สูงกว่า 30 เมตร สามารถก่อตัวขึ้นได้อย่างฉับพลันกลางทะเลเปิด และมีพลังมากพอที่จะกลืนเรือขนาดใหญ่ให้จมหายไปได้ในพริบตา ส่วนทฤษฎีที่เหนือธรรมชาติกว่านั้น ก็มีทั้งเรื่องของประตูมิติหรือรูหนอน Wormhole ที่เชื่อว่าเป็นทางลัดเชื่อมต่อระหว่างสถานที่หรือกาลเวลาที่แตกต่างกัน และทฤษฎีเกี่ยวกับฐานทัพมนุษย์ต่างดาวที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลลึก ซึ่งอาจลักพามนุษย์และยานพาหนะไปเพื่อการศึกษา หน่วยยามฝั่งสหรัฐและนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ยืนยันว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ได้มีอันตรายไปกว่าพื้นที่อื่น ๆ ในมหาสมุทรที่มีการจราจรหนาแน่น และสภาพอากาศแปรปรวน พวกเขาเชื่อว่าเรื่องราวต่างๆ เป็นการผสมปนเประหว่างข้อเท็จจริง เรื่องเล่าที่ถูกแต่งเติม และความผิดพลาดของมนุษย์ แต่ถึงกระนั้น ปริศนาก็ยังคงอยู่ ทำไมซากของยานพาหนะจำนวนมากถึงไม่เคยถูกค้นพบ ทำไมการหายสาบสูญส่วนใหญ่จึงเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและไร้ซึ่งสัญญาณเตือน และเสียงวิทยุที่สับสนของเที่ยวบินที่ 19 คืออะไรกันแน่ บางทีอาจไม่มีคำตอบเดียวสำหรับทุกคำถาม อาจเป็นไปได้ว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคือจุดบรรจบที่หายนะจากหลายสาเหตุสามารถเกิดขึ้นได้พร้อมกัน ทั้งสภาพอากาศสุดขั้ว ความผิดพลาดของมนุษย์ และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้